สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนกำจัดหมีที่สวนสนุกกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปเอาอาวุธมาก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแค่ยิงเฉยๆเนี่ยก็น่าจะได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ ก็คือวันนี้นะคะ เราจะใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 3,000 นะคะ เราจะซื้อของนี่เลยนะคะทุกคน อันนี้เลยนะ ที่มันเป็นที่หมุนๆนะคะ เราจะซื้อไปสักประมาณ 3 อันนะ แต่ว่าตังค์ไม่พอ เราจะซื้อประมาณ 10 อันเลยนะ ขอเอาตังค์เพิ่มก่อนนะคะ ตังค์อยู่ที่บ้านเรานะคะ มาเอาได้เลยนี่ 10,000 เยนนะคะ แล้วก็ไปซื้อเพิ่มนะคะทุกคน นี่นะคะ เราจะซื้อไปเยอะๆเลยนะ จะซื้อไปประมาณเท่านี้แล้วกัน อ่ะ อีก 2 อันก็จะได้ครบ 10 อันนะคะ แบบนี้เราก็วาร์ปไปที่สวนสนุกเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาที่โรงละครกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตั้งของไว้ตรงนี้นะคะ เราจะมาบริเวณนี่เลย ทางออกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะปิดไว้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็แค่รอเวลานะคะ เอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะ อ่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็รอหมีมานะคะทุกคน นี่น้องหมีมาหรือยัง นี่นะคะ หมีก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะล่อให้เขาออกมาบริเวณทางออกนะคะ แล้วเราก็จะยิงเขากัน อันนี้ก็คืออาวุธเรานะคะ ตอนนี้เริ่มโมโหแล้วนะคะทุกคน เขาเริ่มโมโหเราแล้วนะ ไม่เป็นไร เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เริ่มโมโหแล้วนะคะ นี่น้องหมี เราจะล่อให้เขามาตรงนี้ แต่ว่าเราจะติดไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ ระหว่างทางเดินนะ ตอนนี้เริ่มโมโหแล้วนะคะ นี่นะคะ ติดไว้อย่างนี้ ภาพมันก็จะกระตุกแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้เขาก็โมโหเรามากเลยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโมโหทำไม ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย แค่มาดู โอเค ตอนนี้มีน้องหมีวิ่งมาแล้วค่ะ เราจะล่อให้เขามา นี่ติดกับดักตรงนี้เลย เห็นไหมทุกคน ก็ล่อให้เขามาติดกับดัก <laughs> ก็จะล่อแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ล่อให้เขามาติดกับดัก โอเค เดี๋ยวเราจะยิงเขาทีเดียวนะคะ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็จะยิงเขานะคะทุกคน ยิงเลยนะ เอา <laughs> โอเค ตอนนี้เขาก็ตุยเย่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มีตัวไหนอีกบ้าง ตอนนี้เหมือนจะหมดแล้วนะคะเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลยกับวิธีกำจัดนะคะทุกคน ลองไปเล่นกันดูนะ ก็สนุกดีนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย